หลานสาวสองคนพ่อลูก
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ช่องพี่ลีโอตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันใน
เกิดเหตุช่วงบ่ายสามยังพาลูกไปเล่นกับหลานอยู่น้องชาย
เกม Roblox นะครับนะแล้วก็
ข้าวกินตอนเที่ยง แล้วโกแบงก็บอกกับพี่ชายว่าจะพาลูกไปซื้อของ
วันนี้ผมจะมาพาน้องๆมาเล่นโหมด Brookhaven
สุดท้ายมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ คือท่านที่เลี้ยง
เห็นน้องๆเขาชอบกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมฝากกดติดตามพี่ให้ถึงสองล้าน
สุขภาพจิตหรือว่ามี ครอบครัว หรือว่ามีอาการลักษณะแบบนี้
sub ตอนนี้พี่มีแค่คนเดียวนะติดตามเพราะพี่ก็เป็นคนใหม่มากันนะ เพราะพี่ทำไม่ได้
พี่ชายน้องสาวนะครับ
ว่า
ครอบครัว
ว่า
ครอบครัวโกแบงนะครับพรุ่งนี้จะรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนา
ว่า
ก็มีน้องที่
เดี๋ยวพี่แน่ละเดี๋ยวนึง
เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะน่าสงสารเด็กนะคะเด็กอายุเพิ่งห้า
คือมันเข้าได้ไม่งั้นทางก็เดี๋ยว
เอง พ่อเลี้ยงพาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำวัดแล้วก็มีถุงใส่เสื้อผ้าทิ้งเอาไว้ด้วยหนึ่งถุงแล้วพ่อเลี้ยงก็ไปเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยมาช่วยเหลือแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแม่แท้ๆของเด็กนะ
เดี๋ยวผมต้องไอ้นี่อะ
มา แสดงตัว เข้าข้างสามีตัวเอง บอกว่าก็เนี่ยเด็กมันดื้อ เลยต้องพามาทิ้งวัดก็ดัดนิสัย คุณผู้ชมแต่เด็กผู้ชายคนนี้เพิ่งห้าขวบเองนะคะ ชาวบ้านแถวแถววัดชมนิมิตรสมุทรปราการนะคะก็เลยต้องมาช่วยมาคุยมาป้อนก๋วยเตี๋ยวให้น้องน้องซันห้าขวบ
ผม เดี๋ยวผมต้องนี้อะ
มีถุงเสื้อผ้าถุง
โอเคเข้า Brookhaven มาแล้ว
ขอน้ำจาก
วันนี้เนี่ยพี่เราจะมาทำ
หิวน้ำ คนมาช่วยน้องพูดคำแรกเลยแบบหิวน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชาวบ้านเลยเห็นว่าเออสงสัยโดนทิ้งแน่ๆ
พี่จะมาพรางตัวดูซิว่าเขาจะเห็นกันไหม
นี่หิวค่ะ หิวน้ำจริงๆชาวบ้านมาช่วย
ครับนะ
คุณผู้ชมคะมีกล้องวงจรปิดในวัดนะช่วงเที่ยงสามพฤษภาคมที่ผ่านมานี่
ใครที่รู้ว่ามันมีอะไรสิ่งบางอย่างที่ทุกคนรู้จักหลุมศพนั้นไหม
ก็เห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์พาน้องไปทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำของวัด
หลุมศพนั้นความจริงมันเป็นคนที่ตายไปแล้วแล้วเป็นซอมบี้
ภาพตอนขากลับ ก็ คน
จริง
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันผิดปกติอย่างนึง
ก็กลับคนเดียว
อันนี้ผมทำปรับให้เป็นตัวเล็กนะถ้าปรับให้เป็นตัวสูงก็เดี๋ยว
ขี่กับลูกขี่กับทิ้งนะคะ
ครั้งเดียวเดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวเล็กไง
ตอนขี่เข้าไปก็เห็นรถจักรยานยนต์ซ้อนมา
ผมนะตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายคลิปเลยผมปรับตัวเล็กไง
น้องก็คงไม่รู้เรื่องอะไรคือยังเด็กมากแค่ห้าขวบ แล้วทิ้งไว้ห้องน้ำแล้วเอาถุงเสื้อผ้าอะไรมาเสร็จสรรพเลย
แถวโรงพยาบาลเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีอะไร
เนี่ยค่ะ
บางอย่างนะแล้วก็
ตัวพ่อเลี้ยง
เนี่ยไอ้ตรงบันไดมันเห็นไหมอยากไปไหม
แล้วมาคนเดียว
ถ้าอยากไปก็
คือขากลับพ่อเลี้ยงไปเลยคนเดียวแล้วทิ้งเด็กเอาไว้อ่ะ
ก็ตามพี่มา ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นบันไดก่อนก็ขึ้นทางกระจกแต่ตรงนั้น
อืม มันไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะ
นะครับนะ
แม่แท้ๆของเด็กเนี่ยจะอ้างว่า
ตรงไหนก็มีแค่สูงแค่นี้
แค่จะให้ลูกแต่ทิ้งเด็กในวัดอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ถ้าเป็นในนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะพามา
อืม
มานี่
นี่นะคะภาพหลักฐานมันก็ชัดเจน พ่อเลี้ยงก็กลับไป น้องไม่ได้ซ้อนท้ายกลับไปด้วย
นี่เห็นไหม
ดีนะที่ชาวบ้านก็มาเห็นแล้วเขามาช่วยเด็กอะค่ะ
ซอมบี้
คือพอชาวบ้านมาเห็นแล้วมาช่วยเด็กก่อนเนี่ยคุณผู้ชมเอาถุงผ้าอะไรไปให้ลูก
นี่ไง การทดลองนะนะก็ซอมบี้เป็นตรงนี้ครับ
ก็เลยเลี้ยง ขากลับก็กลับคนเดียว ก็เลยชาวบ้าน
แต่ข้างล่างก็ปกตินะแต่ข้างบนไม่ปกติครับ
ได้อยู่ได้กินแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
น้องๆใครที่เคยมาก็บอกพี่ด้วยครับ
มาตรวจสอบ แม่เด็ก
ตรงนี้เครื่องล่างใช่ไหมลองเข้าไปตัวเราเล็กไปเลย
คุณผู้ชมแม่เด็กมาเพราะอะไรรู้ไหม
นี่ บุ เนี่ยตรงนี้ไง
ยืนกอดอก
ก็คือรูตรงนี้
แม่เด็กอ้างว่า
วันนี้พี่ว่าจะมาพรางตัวไหม
ลูกมาอยู่ด้วยกันได้ปี
พรางตัวก็เห็นเลยดิ
ให้ลูก
แล้วผมทำปากให้เป็นหัวโล้นไม่เป็นด้วย
ของเธอ เธออ้างว่า
อย่างนั้นเราเนี่ยคิดว่า
ลูกมาทิ้งนะ
ผมจะมาเป็นอาชีพดีกว่า
สมาธิ ดัดนิสัยเพราะลูกดื้อมาก
โอเค ไม่ทำพรางตัวเดี๋ยวค่อยคำทำคอยคราวหลัง เดี๋ยวปรับให้เป็นตัวสูงก่อน
นิสัยกับลูกอย่างนี้ไม่ได้นะหนูต้องหนูต้องหาวิธีอย่างอื่นไม่ใช่แบบนี้
เดี๋ยวปรับให้เป็นตัวสูงไปนึง ให้ถึงตันเลย
แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่
เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนชุดก่อน สีผิวก็ระวังด้วย
หนูอย่าขู่น้องแบบนี้ ใจหาย และน้องมีร่องรอยบาดแผล
เดี๋ยวกางเกงแล้วเสื้อ
กายตามตัวด้วยนะคะคุณผู้ชมคือทีมข่าวของเราได้คุยกับครูพี่เลี้ยงศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์วัดชมนิมิตรที่มาช่วยเหลือน้องอะค่ะ
ผิวเหรอ
ว่าเท่าที่
ผิวไงวะ
น้องพูดเลยว่า พ่อเอามาทิ้ง น้องบอกว่าพ่อเอามาทิ้งพ่อเลี้ยงอะนะคะ ส่วนบาดแผลตามตัวน้องบอกว่า แม่ตี แต่นี่คือแม่แท้ๆนะ แม่
นี่แหละสีผิวใช่ป่าวไม่ใช่อันนี้หน้า
บอกเลยนะคะว่าจังหวะที่แม่แท้ๆของน้องมาแสดงตัวมา
นี่ไง ลองสีครีมครีมใช่ครับ
ดีใจนะ
แล้วก็พี่ก็สีผมก็ทำไงก็ไม่รู้ทำไง เดี๋ยวเราจะเอาอาชีพแรกเลย อาชีพแรกที่ผมจะชอบเลยก็คืออาชีพยูทูบเบอร์ แต่ยูทูบเบอร์จะใส่ชุดไหนก็เรื่องเราครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นยูทูบเบอร์นะครับนะ
ทิ้งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยให้มาดัดนิสัยน้องให้น้องมานั่งสมาธิในวัด
นะครับนะ แต่ว่ายูทูบเบอร์
กล้องวงจรปิดคือเขาไม่ได้มีพูดคุยอะไรกับน้องเลยคือมาถึงก็คือจอดหน้า
นี่ไง
พอเข้าห้องน้ำปุ๊บคือน้องเดินตามพ่อเลี้ยงไปแล้วคือเนี้ยน้องยังไม่ออกจากห้องน้ำคือพ่อเลี้ยง
อาชีพยูทูบเบอร์นะนะ
คือน้องไม่มีอาการที่ว่าดีใจเวลาเจอ
แต่อาชีพยูทูบเบอร์ว่ามันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ ผมจะหาบ้านที่คล้ายๆยูทูบเบอร์นะครับนะ
ดีตามภาพในกล้องวงจรปิดอะค่ะตอนที่พ่อเลี้ยง
แต่เราคิดว่าเราไม่หาบ้าน
ห้องน้ำใช่ไหมไม่ได้มีการพูด
ก็ยูทูบเบอร์ก็จะอยู่ร้าน
ว่าจะให้นั่งสมาธิดัดนิสัยหรืออะไรนะคือเหมือนกับ
ร้านเล่นเกมนี่แหละ
เด็กยังอยู่ในห้องน้ำ
นะครับนะ
ออกมาก่อนเลยแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเลย อย่างนี้นะคะ ทีนี้ค่ะพอประสานเจ้าหน้าที่กองส่งเสริมการพัฒนาและสวัสดิการเด็กเยาวชนและครอบครัว ต้องประเมินเลยนะคะว่า จะให้แม่แท้ๆรับน้องกลับไปเลี้ยงได้ไหม
ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอาอาชีพต่อไปแล้วนะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่มั่นใจ ว่าแม่จะเลี้ยงลูกได้หรือเปล่า
ยูทูบเบอร์ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ
เจ้าหน้าที่บอกขอประเมินก่อน เพราะ
อาชีพต่อไปก็คืออาชีพ
เนี่ยมีบาดแผลเต็มตัวไปหมด แถมยังให้พ่อเลี้ยง
ที่คิดว่า
เอาลูกมาทิ้งไว้ที่วัดอีกนะคะ
คืออาชีพ
ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านก็แจ้งตำรวจว่ามีคนเนี่ยคลุ้มคลั่งยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่แถวห้วยยายทมตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะฮะตำรวจก็ส่งสายตรวจไปตรวจสอบนะครับ
ช่างซ่อมนะครับนะ ก็เป็นแน่แต่ผมคิดว่าไม่สนุกแล้วว่าเราเปลี่ยนคลิปไหม เราคิดว่าเราจะ
คือพอไปถึงก็พบว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยโอ้โหเขามีฉายานะฮะเขาเป็นขาใหญ่ในพื้นที่
เอ้ยเปลี่ยนก็ไม่ได้ เพราะมันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ผม ยูทูบเบอร์คนอื่นไม่เคยเปลี่ยนแต่ผมชอบเปลี่ยนเนี่ยประเด็นเนี่ย
อ่าชื่อว่าไอซ์ ก็เลยเรียกไอซ์ห้วยยายทมนะฮะ
ขอโทษน้องๆด้วย
พอไปเจอตำรวจเนี่ยไอซ์ห้วยยายทมก็หนีก่อนนะฮะทิ้งรถที่ตัวเองมีอยู่เป็นรถเก๋งนะครับวิ่งหนีเข้าป่ามันไปชิงจักรยานยนต์ชาวบ้าน
วันนี้ที่จะแต่งมาเป็นคนจนแล้วกันนะครับ
สุดท้ายหนีหัวซุกหัวซุนไปต่อแต่ระหว่างทางเนี่ยไลฟ์ตลอด
อืม
ไลฟ์ยิงปืนไลฟ์โชว์ว่าอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง นี่
เป็นคนจนแล้วกันนะนะ
คุยกับคนที่เข้ามาในไลฟ์มาคอมเมนต์ต่างๆนานา แล้วก็จนมุมจนได้ตำรวจก็ตามมาจากไลฟ์เนี่ยนะฮะ
เป็นคนจนเหรอ
ลองดูนะครับ
อ๋อกูนะ
คนจนก็เป็นชุดคนจนก็เป็นแบบไหนวะ
สายสะเทือนนะกู ทำไมต้องยิงขึ้นฟ้าเหรอ กูต้องหนีเหรอ กูหลายยาว ต้องไงผม ยิงปืนแต่ต้องเดินไง
ตรงนี้แหละชุดคนจนชัวร์เลย
นี่ไงนี่ไง
แล้วพอสมมติว่าเรา ไม่มีบ้านนะแต่เราสามารถเสกที่นอนมาได้เนาะ คิดว่าเราจะนอนตรงไหนดี เราสร้างเต็นท์แม่งก็ไม่ได้ คิดว่าเอา นอนแถวๆ
อ่า เรียบร้อยกลางไลฟ์ อ่า
วันนี้เราจะมาเสกที่นอนกัน
เดี๋ยวไปต่อที่โรงพักยังมีต่อนะฮะ ยังไม่จบ นี่ เขาไลฟ์ตลอด เขาไลฟ์ว่าเขาดูปืนเนี่ยปืนเขาใช้ได้ โอ้ยิงไปในทรายสะเทือน โอ้โห
ก็ดีจะได้ตามไปจับง่ายๆรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่
อืม
แล้วจับได้กลางไลฟ์เลย
อืม
นี่นี่หันมาตำรวจมาพอดี เรียบร้อยเลย นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้นะฮะสภ.ศรีราชานะครับ นำกำลังไป
เรานอนตรงนี้แหละ
ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะฮะไอซ์ห้วยยายทมนะหรือว่านายเจษฎาหงสกุลอายุสามสิบสามปีนะครับ กำลังไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่นะฮะ ตำรวจก็
เดี๋ยวเราขอพอแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้พอก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ